ครับผมเมื่อทำการคำนวณเสร็จแล้วนะครับ เราจะดับเบิลคลิกที่ Result นะครับ แล้วก็เราก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมา โดย นะครับ เราจะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมา จากนั้นครับเราจะทำการเพิ่ม contour โดยคลิกที่ contour และให้เป็น Pressure Pressure Coefficient Render View เราจะทำการดูแบบ Reflect ไม่ดี Reflect นะครับ เราจะได้ Pressure Contour ขึ้นมาอย่างนี้ จากนั้นเราจะดูเส้นตรงที่ near side นะครับ ก็คือเราจะการเพิ่ม contour แล้วก็เปลี่ยน near side ติ๊กตรง contour band ออกนะครับ contour ได้แล้วก็ apply เนี่ยครับ เราจะได้เส้นออกมาประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนต่อไปครับ เราจะทำการเพิ่ม location แล้วก็สร้าง plane ขึ้นมาหนึ่ง plane โดย plane ที่เราจะสร้างนะครับ เราจะได้ประมาณนี้ คือ plane ที่เราจะสร้างขออนุญาตปิดตัวสองนี้ไป เราสร้าง plane ขึ้นมา เมื่อเราสร้าง plane เสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการปิด แล้วก็ไปตรงเวกเตอร์ นี่ครับ ดูเวกเตอร์แล้วก็ trailing edge ก็ไปพิมพ์จากนั้นครับเราก็กด apply apply แล้วก็แสดงนะครับ จะทำจะแสดงให้เราเห็นว่า จะเกิดการหมุนวนที่ปลายปีกนะครับ ครับผม ในส่วนของกราฟิกจะมีประมาณนี้ครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นการนำค่าที่ได้นะครับ ไปเปรียบเทียบในกราฟของ Excel นะครับ ครับผมในการเปรียบเทียบค่านะครับ จาก Taper Wing นะครับ โดยค่าเริ่มต้นที่เราคำนวณโดยใช้ ซี เอฟ ดี นะครับ เราจะได้ที่ Angle of Attack ที่ สาม องศานะครับ ซี แอล จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ซี ดี จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ครับ เมื่อเพิ่ม Angle of Attack เข้าไปนะครับ เราจะได้ ซี แอล ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ ซี ดี ที่เพิ่มขึ้น ดังเส้นสีฟ้านะครับ ส่วนในปีกที่เราทำ winglet เพิ่มขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าในมุมเดียวกันนะครับ ค่าต่างๆเท่ากันนะครับ จะเห็นว่าลิฟต์จะเพิ่มขึ้น เส้นสีส้มจะมีค่าเพิ่มมากขึ้น แต่ในกรณีที่เป็น drag นะครับ จะทำให้ drag ลดลง เนื่องจากนะครับปีกแบบ winglet นะครับ ซึ่งโชว์นี่ครับ ปีกแบบ winglet นะครับ จะแสดงให้เห็นว่าจะเกิด drag ที่ปลายปีกลดลงนะครับ เมื่อเราเพิ่มส่วนที่เป็น winglet ตัวนี้เข้ามานะครับ นั่นจึงส่งผลให้ลิฟต์มีค่าเพิ่ม ส่วน drag ลดน้อยลงครับ ขอบคุณครับ